If you down, yeah, down too. I can't stop thinking about you. โทรจังเลยนะตอนเมาอยู่ บอกและเพลงรักผมเอาสุดผมยกให้เธอเป็น number one number one นะหนึ่งในใจเลย one of one นะเริ่มจะมีผมอยู่ในใจคุณหรือยัง เริ่มจะมีใจให้กับคนคนนี้ยัง Fuck burn the beat เพราะเธอคือ number one ขอชาร์จแบตได้ไหมก่อนจะพัง พอเธอเสร็จแล้วมันมีบัฟมีพลัง สิบน้ำกระท่อมก่อนจะยัน ท้องฟ้าก่อนจะลา sorry จะชวนผมถ่าย story คนนับพันในชาผมตายพอดี ใจมันเต้นดัง when your eyes on me เอาแบงค์พันมาผมไม่จ่ายพอดีก็จะผ่านไปเหมือนคนที่เคยผ่านมา คนธรรมดาผมไม่ได้เป็นดารา ที่ผมไลน์ไปทุกวันแค่อยากให้เธอมาหาเธอคงจะตามไม่ทันละหมู่ผู้ชายละละตอนกูใจไปทำไมไม่ใจกลับมา แค่เป็นบทเรียนในทุกๆการจากลา Bitch you never know I am a star แค่อยากให้เธอรู้อยู่ number one ผมยกให้เธอเป็น number one แต่ไม่ใช่ว่าเธอนั้นจะทำอะไรกับใจของผมก็ได้ มันไม่ง่าย ลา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 ทรงจะพูดดีแต่ชอบที่ดูดกัญชา ใจไม่สู้ดีและตอนที่เธอมองตา ให้รองเท้าไปคู่ฟรีแล้วคุณไปใส่ลองมา Air Force One แล้วคุณจะใส่บาลอง ตาไม่ลืมนะพี่ผมใส่มาสอง When you with me แล้วไม่ต้องใส่อาภรณ์แอมก็ดิ่งมาทั้งชีวิตคุณไม่มีสิทธิ์มาสอนนะรำไม่ดีอย่าโทษปีกับของผมโสดมันอยู่กับบีและเรียกกะรีมาสอง when the be you like art ไอ้สัตว์เพิ่งผิดทำน้องอยู่โดนเรือเดกิมาฟักไอ้สัตว์ผมจีบจับจองคนบ้าไหมทำไมเธอสวยอย่างนี้ก็แค่ผ่านมาทักทายคนสวยหวัดดี ไปกับเขาหรือจะกลับกับพี่ทุกๆวันผมเดินทางไม่ได้อยู่กับที่ วิ่งและวอนฉันยังปรารถนา ใจรักเธอถึงแม้จะบาดจะมา ฟังแต่แวนก็ผมไม่รู้จักแวนด้าผมบอกว่าเป๊ปซี่ number one ไม่เอาโคคาโคลาเมามากเกินมันอาการโคม่าแต่ก็ยังรับสายไม่เห็นว่าเธอโทรมาเหงาใช่ไหมหรือเขาไม่ได้โทรหา ใจเต้นตอนที่ตอนที่เธอ no bar Baby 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 girl so fine อยู่ริมหาดนั่งเมาแล้วก็ฟังเพลง lo-fi ไม่มีคลื่นโทรศัพท์แต่ยังมีเน็ตโทรไลน์คุณติดตอนเจ็ดนาฬิกาส่วนผมสิบเอ็ดโมงสาย Oh baby baby girl alright all day all night ทักมาได้เลยถ้าเงินคุณไม่พอใช้ I'm sorry ถ้าเกิดว่าเขานั้นไม่พอใช้ งามเหลือเกินนะผู้สาวมอทางแล้วตัวฉันก็เรียนอยู่ว่าไลลาเธอรู้บ้างไหมว่าฉันตกหลุมรักให้เธอรู้ว่าเธอนั้นงามเกินนะแล้วตอนนี้เเธอนั้นอยู่ในลาอยากจะมีเธอนั้นอยู่ข้างกายอยากให้เธอนั้นได้รู้เอาไว้ชอบเหลือเกินในเวลาเธอยิ้มเธอนั้นเรียนอยู่มอทักษิณเธอรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นรักเธอ ก็เธอมันโคตร so cute อยากจะให้เธอรู้ว่าเธอมันคาวาอิเลยเธอนั้นมันน่ารักเกินไปไหม เธอนั้นมันน่ารักเกินใครนะ แล้วตอนนี้ว่าเธอนั้นอยู่ไหนฉันนั้นก็ไม่รู้ต้องทำไง
Damn, it's mad as it.